ทุกวันนี้แค่เรายังหายใจได้อยู่พรุ่งนี้เช้าตื่นนอนขึ้นมามีลมหายใจนั่นคือความโชคดี ต้นทุนชีวิตอะค่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีมากเท่าใครอะแต่สิ่งหนึ่งที่เรามีคือเรามีทัศนคติที่ดีในการที่แบบเลือกที่จะให้พลังตัวเองอะค่ะฉันแบบสามารถยิ้มกว้างได้เท่าคนอื่น ฉันสามารถที่จะมองเห็นในสิ่งที่ฉันอยากจะเป็นแบบได้ชัด บางคนค่ะมีต้นทุนชีวิตเยอะมาก แต่ยังไม่รู้เลยว่า อีกประเดี๋ยวหลังจากเลิกเรียนเราจะไปทำอะไร อีก 3 ปีข้างหน้าเรียนจบแล้วจะไปเป็นอะไร ในขณะที่บางคนนะคะตั้งมั่นมาตั้งแต่ที่บ้านแล้ว ฉันยากจนนะ ฉันคือความหวังของพ่อแม่ จบไปฉันจะเป็นแบบนี้แบบนี้เพื่อแบบนี้นะ เห็นอะไรเราก็จะแบบไม่ท้อแท้ เห็นอะไรเราก็จะรู้สึกว่ามันง่ายแค่นี้เองเดี๋ยวมันก็ผ่านไป สุดท้ายไม่ว่าคุณจะท้อยังไงอะค่ะ เวลาก็คือจะพาคุณผ่านไปแล้วให้คุณได้เรียนรู้ว่าแบบ นี่นะคือชีวิตที่เราเอาชนะความรู้สึกของตัวเองได้ว่าเออเราแค่นี้เองอะเราขี้แพ้เราแบบเราไม่ได้หรอกเขาดีกว่าเราตั้งเยอะอะแต่จริงๆอะการที่เราพาตัวเองมาได้ตั้งแต่วันแรกที่เราเกิดขึ้นมาเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีต้นทุนชีวิตที่น้อยมากอะแต่เรายังกล้าที่จะมีลมหายใจไปต่อ อันนั้นคือเราชนะทุกคนบนโลกนี้แล้วนะคะ